สวัสดีครับมาเจอกับช่างตี๋หลักหก Channel เศรษฐีครับ ก็ วันนี้ก็พาไปบอกคนงานใหม่ให้หยุดงานนะครับ <laughs> นะครับวันนี้ไม่มีเวลามาถ่ายเลยครับ นี่ครับคนงานใหม่ครับ <laughs> คนงานใหม่ครับวันนี้เราไม่ได้ถ่ายคลิปลง YouTube เลยนะครับคนงานใหม่นะครับ ผมกับซัดซัดพือหน่อยนะครับคนงานใหม่ นะครับ นี่ครับคนงานใหม่นะครับทำงานยังไม่ได้ห้าโมงด้วยตามครับ <laughs> นะครับคนงานใหม่นะครับ ไปแล้วครับ แบบว่าไปดูคนงานใหม่เดินทางไงครับ <laughs> นี่ครับคนงานใหม่มาถึงที่เรียบร้อยนะครับ <laughs> คนงานใหม่ครับ คนงานใหม่ก็จะตีรักพวกเจนแนลนะครับ จ้างมาแสนหนึ่งนะครับคนงานคนนี้ครับ คนงานใหม่นะครับจ้าง จ้างมาแพงด้วยนะครับโอ้โหได้ตังค์ด้วยครับ
หวังเปล่า มาอีกเปล่า เราอยากมาก็มาแล้วเนี่ย
คนงานใหม่กลับบ้านไปแล้วครับ <laughs> นี่ กลับไปแล้วครับคนงานใหม่ครับ คนงานใหม่บ้านเขาอยู่ข้างล่างนี่เองครับที่ยังติไปถ่ายวิดีโอลง YouTube บ่อยๆครับ คนงานใหม่ของยังตีครับ เขาก็เดินทางกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วช่างแมวแกก็อยู่คนเดียวครับ โอเคครับ